ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเรื่องอะไร วันนี้พบกับดีเจนุ้ยที่เสียหน้าถูกวินมอเตอร์ไซค์เทกระจาดกลางปั๊ม โอ้โห เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้อย่างไรกันเลยครับเนี่ย
ตามทางเล็กๆ แล้วก็แทรกรถไป
ซอกซอกซอก
แต่รถมันก็จะแผ่นขวาแล้วมาแล้วก็แบบว้ายมอเตอร์ไซค์แล้วไม่พอใจเราก็เทน้องลงมาจากมอเตอร์ไซค์
ในเมื่อคุณนุ้ยมีปัญหาก็ต้องหาทางแก้ไขกันแหละครับ และผู้ที่จะมาแก้ปัญหามีเพียงกลุ่มเดียว ภายนอกจะดูไม่เอาไหน แต่ภายในพวกเขาคือ อัจฉริยะ ชื่อของพวกเขาก็คือ ขบวนการสามช่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะทุกวันเสาร์ 16:15 น.ค่ะพบกับขบวนการสามช่าทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยเสียงเพลง และตอนนี้ค่ะแก๊งสามช่าพร้อมแล้วพบกับพวกเขากันเลย
ปัญหาที่แก๊งสามช่าจะต้องแก้ไขวันนี้คืออะไร ไปติดตามกันเลยครับ
พี่คะวันนี้เนี่ยปัญหาที่อยากให้แก๊งสามช่าช่วยเคลียร์
ใคร ใคร
คือมันเกิดกรณีอย่างนี้ค่ะพี่คะพี่เคยขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างนี้กันไหมคะ
นั่งมอเตอร์ไซค์
วินมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์
โอ้ยมอไซค์อ๋อเคยขึ้นไม่เมื่อวานนี้ผมเพิ่งนั่งจากหน้าบริษัทกลับบ้านนั่งมอไซค์บอกให้ขับมือเดียวแล้วคุยกับเรา
ฮะขับมือเดียว
เฮ้ยพี่นง ผมเจอพี่นงนานแล้วแต่ผมไม่เคยได้รับ
แล้วหันมาหาพี่อย่างเงี้ยเหรอ
แล้วมือไม่ได้ปล่อยอย่างเงี้ย
นี่ดีนะมันแค่ขับมือเดียวเนี่ยของผมมันหันหลังมาคุยเลยไอ้พี่หม่ำเป็นไงเหรอ
นี่เหรอ
ผมต้องจับอย่างนี้แทนมันอย่างเงี้ย
คนบ้าคนบอมันจะหันได้หมดเลย
ก็นั่นแหละมันหันมาทางนี้เลย
จริงๆถ้าเรารู้ตัวว่าเราทำงานบริการใช่ไหมเราต้องทีนี้ผู้ซ้อนเนี่ยต้องปลอดภัยไว้ก่อนอย่างนี้คือผิดนะหันมาคุย
เดี๋ยว ที่กำลังจะพูดเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงไหนกับมอเตอร์ไซค์วิน
มีสิจะบอกเลยคือกรณีนี้นะแขกรับเชิญของเรานะมีปัญหากับวินมอเตอร์ไซค์ตลอด
อ้าว
คือเอางี้ดีกว่าปัญหาเขาเยอะแยะมาก
มันบ้าเปล่าคนนั้นบ้าเปล่า
เอาเดี๋ยวคุยกับเขาเองแล้วกันเอาเชิญพบกับดีเจนุ้ย
อ้าว
EFM
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ
นี่ไงน้ำท่วมไงนี่ไงถึงต้องมามอไซค์ไง อะไร แฟชั่นเหรอ
แฟชั่นของน้องเอง
อะไรของแกวะเนี่ย
ถ้อยเสียมัน
อ๋อโดน
โดนเนี่ยโดน
โดนแต่นั่งมอเตอร์ไซค์บ่อย
ไม่ ชีวิตนุ้ยนั่งเป็นประจำหรือเปล่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ย
หรือว่าต้องเร่งรีบช่วงเร่งรีบ
หรือบ่อย
คือ มันจะใช้เวลาช่วงรีบ มันเป็นปัญหาของนุ้ยเลย
อ้าว
ส่วนใหญ่ที่นั่งมอเตอร์ไซค์คือในช่วงตอนไหน
งานไหนเร่งงานไหนรีบต้องใช้มอเตอร์ไซค์
เพราะฉะนั้นไอ้เส้นอโศกนี้คุณต้องมีเลย
มา อีกคันหนึ่งเลยมา
อะไร
อีกคันหนึ่งอีกคันหนึ่งมาใช่โศก
มอเตอร์ไซค์อโศกแล้วมอเตอร์ไซค์อโศก แถวอโศกคุณขึ้นตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง
หน้าตึกก่อนฮะ
อ่ะแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ไอ้โหน่งเอ้ย มึงก็ยืนแสดงก็ได้ มึงจะปล่อยน้ำหนักลงไหมเนี่ย
เอาเดี๋ยวมันไม่สมจริงสมจังไง ก็นั่งให้เต็มตัวไปดิ
ทำเสียงแต่ดิทำเสียงแต่ทำเสียงแต่ดิ เขาทำเองเขาทำเอง
ทำเอง
คนขับทีนี้บีบแต่ไอ้ไฟแดงแล้วมันไฟเขียวยังไม่ไปอีกบีบ
อ๋ออย่างนี้บีบค้าง
ลงไปบอกเขา ลงไปบอกเขา
เขาไม่ได้ยินแล้ว
ว่าไฟแดงแล้ว
เขาอยู่ในรถไง
แล้วไงมอเตอร์ไซค์อโศกเจอปัญหาอะไร
วินนี้ปัญหาที่เจอคือเรารู้ตัวเองแล้วว่าการทรงตัวเราไม่ดีแต่เรานั่งไปมอเตอร์ไซค์ก็
เดี๋ยว
ยังไงฮะ
เนี่ยตอนนี้ยังมีผู้โดยสารมาเรียกเขามึงก็ลงไปนั่งที่ แค่แล้วมึงก็ปล่อยมอเตอร์ไซค์พิงมันก็ได้
วินนี้ไม่มีแค่วินนี้ต้องนั่งอยู่บนรถรอลูกค้า
นั่งรอ
เสร็จปุ๊บ วินก็จอดกลางทาง แล้วเอามือสองข้างช้อนขา
ช้อนขาคุณ
ช้อนขานุ้ย
ยังไม่ถึงที่ที่เราจะไปเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
จอดกลางทาง
จอดกลางทางแล้วเอามือสองข้างช้อนขา
ช้อน
แล้วก็ดึงขานุ้ยเข้ามาใกล้ๆตัวเขา
ไหนสาธิตสิ อย่างนี้ปุ๊บ นี่ปุ๊บวินซ้อนขา
แล้วก็ดึง
ไป
ดึงนุ้ยให้เข้าไปอย่างนี้
ติดเข้าไปอย่างนี้
เข้าไปอย่างนี้
ติดเข้าไปอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ตลอด
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว รอแป๊บเดียวเดี๋ยวกูหาทิชชู่ก่อนแป๊บเดียว มีไหม
เฮ้ยอ๋อที่เขาดันขาคุณเนี่ยเพราะว่าจะให้คุณนั่งแน่น
ๆฮะ
คุณจะได้ไม่ต้องแบบวีดว้ายแล้วคุณร้องดีไหมดังไหม
อันที่รอนี่มีอีกอันหนึ่งเพราะว่าหลังจะมีปัญหาบ่อยๆขึ้นเราย้ายวินเราขึ้นวินนี้ไม่ได้ละ
เพราะมีปัญหา
เลิกใช้บริการวินนี้เราย้ายไปซอยคาวบอย
คุณย้ายไป
ซอยคาวบอยอันนี้นั่งกับตึกแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามากระทันหัน ก็เลยตัดสินใจว่ารับโทรศัพท์ก่อนพอรับโทรศัพท์ปุ๊บก็ด้วยความที่อย่างที่ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะชอบไปตามทางเล็กๆแล้วก็แทรกรถไป
ไม่ให้ติดไงถ้าออกนอกรถติดไง
แต่รถมันก็จะผ่านขวาแล้วมาแล้วก็ว้าย
อ๋อ
เราคุยกันด้วยเขาเป็นว้าย
เพราะบางทีคุณเข่าคุณอาจจะกลัวไปโดนหูช้างรถข้างๆเจอรถเมล์บ้าง
ขับไปนิดนึงมันมาซ้ายเราว้ายมอเตอร์ไซค์แล้วไม่พอใจเราว่าเราทำไมมากรีดร้องบนรถเขา
โทรศัพท์ไปด้วย
โทรศัพท์ไปด้วยฮะ
ก็นั่นไงแล้วเขาทำอะไร
มอเตอร์ไซค์ก็เลี้ยวเข้าปั๊มเลี้ยวเสร็จปุ๊บทำไมรู้ไหมฮะ
ทำไงคะ
มอเตอร์ไซค์อย่างนี้แล้วเทมอเตอร์ไซค์อย่างนี้
อ้าวแล้วคุณอ่ะ
ก็เทน้องลงมาจากมอเตอร์ไซค์
โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยครับคุณผู้ชม คุณนุ้ยนี่ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์แต่กลับโดนวินมอเตอร์ไซค์นั้นเทกระจาดกลางปั๊มเลยนะครับเนี่ย
นุ้ยเธอก็โดนเทมาแล้วลงกองอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ลงไปกอง
สภาพคุณเป็นไงตอนนั้นอ่ะ
ดีแล้วนะมันให้เกียรตินะถึงมันยังเทเนี่ยถ้าไปร้องมันกำลังลำคนขับใช้สมาธินะ
ทำไง
คุณไปร้องไงมันทั้งทีนะผมขึ้นอานเลยเนี่ยไอ้ คุณเป็นคนเสียสมาธิเขาดิ
แล้วตอนเทที่คนเห็นกันเยอะแยะเลย
ตอนเทอายมากพี่แม่
สภาพคุณลงไปไง
สภาพก็ลงแบบเสียหลักลงไป
เดี๋ยวลองลงไปดิลงอย่างนี้เลย
ลงอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็
แล้วโทรศัพท์ยังคามืออยู่ไหม
โทรศัพท์ก็ไม่คุยแล้วล่ะ แล้วก็ลุกขึ้นมาจ่ายตังค์
จ่ายตังค์ด้วย
ไม่ผมว่า
แล้วคุณจ่ายเขาไหม พี่ทำกับหนูงี้ได้ไง
วันนั้นไม่ได้ถามอาย
เหรอ
ฮะ
ผมว่ามอไซค์คันที่เขารับคุณนุ้ยอาจจะมีปัญหาทางบ้านก็ได้อาจจะเครียดอะไรมาก็ได้อย่างนี้เราโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ได้ทางนี้ก็ไปร้องกวนสมาธิเขาด้วยอ่ะ
ไม่ผมนึกออกแล้วคน นี่เขาอาจจะเสียสมาธิ
เออ
คนนี้ มีปัญหาคงเป็นเรื่องทรงตัวด้วย
เออ
เออ
เพราะบางทีนี่เวลาเนี่ยมันนึกว่าจะล้มไง
ใช่มันไม่รู้จะเกาะยังไง
เหมือนคนซ้อนจักรยานเนี่ยผมก็เป็นผมเป็น
เออ
ถ้าซ้อนจักรยานนะใจรู้สึกเลยแต่รู้สึกว่าเขาเหมือนเขาจะพาล้มอยู่เรื่อย
เหรอ
ก็ขืน
เออ
อันนี้เป็น
อันนี้เขาเรียกขืน
เออใช่
ไม่หรอกเขาจะขืนยังไงก็ช่างเขาจะไม่ได้เขาคือผู้โดยสารหลักความจริงนะ
อ๋อ เออ
ถ้าคุณไปไม่ได้คุณต้องจอดแล้วให้เขาลง
เออ
กลางทางไม่ใช่ถ้าคุณไปเทอย่างนี้
ก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหัวแตก
สมมติว่าเกิดหัวล้างข้างแตกว่าอ้าว
ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ผมมีทริคเพราะผมขี่ออกทริปบ่อยเวลารถเขาโค้งขวาเนี่ยคนซ้อนต้องโค้งซ้าย
เออ
อ๋อเห
เฮ้ย
อ๋อเห
รอต้องให้
ไม่
รอฮะ
มัน balance
ได้
มันถ่วงน้ำหนักกัน
เหรอ
จริงๆอ้าวไปด้วยกันไม่ได้ฮะ
เอาไม่ใช่ไปด้วยกันเหรอ ไปด้วยกันเดี๋ยวเทเลย
มันต้องขืนมาหน่อย
เราเนี่ย
ถ้าโค้งขวาเนี่ย
ไปอย่างนี้
ต้อง
balance กัน
มันฝืนกัน balance กันแต่ถ้าไปอย่างนี้ไปเลย
ไปเลยล้มนะ
อ๋อ
ทั้งแถบ โค้งขวา
โค้งขวาโค้งขวา
ทางตรงโค้งซ้าย
ซ้าย
ทางตรงขึ้นสะพาน
เออต้องไปอย่างนี้
อันแน่ ล็อกกันสองคนเลย
เออดูเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยนะ
เดี๋ยวสัก พักนึงมีตังค์ทองลูกลัง โอ้มันล้างจริงมันเข้าขาจริงเยี่ยมจริงพวกนี้ มันถึงไม่พูดกันเนี่ยมันถึงมันกำความลับกันดีมากเลยมันเล่นกันเป็นชุดเลย
เออเออเออ
โอ้เยี่ยมจริงยอมรับมึงสองคนเลยสุดยอดเลยหวังชาวมาฮั่น
อ่ะ อ่ะแล้วทุกวันนี้คุณยังได้ขึ้นมอเตอร์ไซค์อยู่ไหมเส้นอโศกอ่ะ
ไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์เลย
เพราะไม่มีใครรับคุณเหรอหรือว่ายังไงหรือว่าคุณกลัววินแถวนั้น
กลัวไม่ขึ้นฮะไม่ขึ้น
เข็ดเหรอ
แล้วทำไมไม่นั่งรถล่ะไม่มีรถเหรอ
เพราะ คือตอนหลังคือขับรถแทนงั้นคืองานด่วน
ทำไมไม่นั่งอ่ะ อ๋
มันเร่งไงมันเร่ง
ตอนหลังพอมีงานปุ๊บ
อ
รถมันติด
บอกว่าคุณนุ้ยคุณต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์มาเลยบอกพี่ต้องรอนุ้ยพอนุ้ยไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์
เพราะนุ้ยไม่ขึ้นมอเตอร์ไซค์
โอ้
เพราะคุณมีปัญหาเรื่องการทรงตัว
ใช่ฮะ
มีปัญหากับวินแล้วเวลาวินเขาไม่พอใจเขาก็เทคุณทิ้งลงมาอย่างนี้
ถูกฮะใช่ฮะพี่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณอยากเคลียร์ก็คืออยากเคลียร์กับวินมอเตอร์ไซค์
ถูกครับและยังไม่รู้ตัวด้วยคนไหนเพราะเราไม่กล้ามองไม่ได้จำไม่ได้มอง
ไม่มองหน้าเขาเลย
จำไม่ได้
หน้า
เพราะฉะนั้นตรงเส้นอโศกเนี่ยหลายคันมาก
มีหลายวินเลิกใช้บริการไปหลายวินด้วย
ไม่แต่จะบอกก่อนว่าคนดีๆที่ขี่วินเขาก็มี
หมดเลย
ฮะ
แต่
เพียงแต่ว่านุ้ยก็มีปัญหาส่วนตัวของนุ้ยเอง
มีปัญหาส่วนตัว
ใช่
ผมว่าเรื่องความทรงตัวเขามากกว่างั้นก็ไปซื้อนั่นเนี่ยซื้อไอ้ชุดไอรอนแมนที่มาใส่ชุดแล้วก็ขึ้นไปดูเลย
มีปัญหาส่วนตัว
นี่วันหลังก็ซื้อแล้วก็มาทำงานสิเอาล่ะ
หยุดขึ้นฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้วันนี้นุ้ยมาออกขบวนการสามช่าของเราอยากจะเคลียร์กับวินมอเตอร์ไซค์แถวอโศก
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะให้แก๊งสามช่า ไปรวบรวมข้อมูลนะไปแต่งเพลงมาเพื่อให้เคลียร์ใจทางนี้ให้ได้ไม่งั้นมันติดค้างคา
เดี๋ยวผมช่วยแต่ง ได้
คือเขาจะมาที่นี่ด้วยเหรอฮะ
มาสิ
วาย
เราไปตามหาเลยว่าใครเคยรับคุณ
เออ
แล้วเคยไม่รู้ว่าเคยเทคุณหรือเปล่าหรือเคยแบบ ถีบคุณหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
น้องจะเดินผ่านหน้าวินก็ได้ไหมฮะ
วันนี้เราจะเคลียร์ให้
เอาละครับ เมื่อคุณนุ้ยมีปัญหา แก๊งสามช่าก็พร้อมที่จะเคลียร์ปัญหาให้ครับ ช่วงหน้าไปชมกันครับว่า แก๊งสามช่าจะตามหาวินมอเตอร์ไซค์คู่กรณีได้หรือไม่ สักครู่เดียวครับ และเมื่อช่วงที่แล้วเราได้ฟังปัญหาของคุณนุ้ยกันไปแล้วนะครับ ในช่วงนี้เรามาฟังความเห็นของผู้ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์และคนขับวินมอเตอร์ไซค์ย่านอโศกว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรกันครับ
เคยเจอที่นั่งแบบไม่เป็นครับ ก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาครับ คือเขานั่งแบบเหมือนก็ไม่เคยนั่งครับ
อยากให้คิดถึงความปลอดภัยของผู้โดยสาร
คนเขากลัวไงเขาไม่เคยขึ้นอ่ะเขาจะโยกครับ
แบบบอกให้เขาเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวขวา ก็หงุดหงิด สอบแบบขี่ผ่านแล้วขับรถดีๆหน่อยนะครับ
แกว่งขาอะไรอย่างเงี้ยครับบนรถนะครับ อันนั้นทำให้เสียการทรงตัว
บางทีก็แบบมีขับเร็วขับสายอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งก็ขับซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เขาแบบว่าขับดีๆ แบบว่าเพราะว่าชีวิตคนเรามันเนาะมันก็ต้องปลอดภัย
เวลานั่งรถจะมัวแต่เล่นกันครับ ให้ตั้งใจนั่งให้ถึงที่หมายให้นั่งก่อนค่อยเล่นค่อยคุยโทรศัพท์ครับ
คล้ายๆเขานั่งแบบนั่งเก่งข้างหลังเราประคองรถยากครับ
ขับเร็วแล้วก็แบบว่าเบียดชอบแบบว่าแซงพยายามที่จะเบียดรถซอกแซกเราก็ต้องแบบว่าเกาะดีๆอะค่ะ
แบบแวะตรงนู้นแวะตรงนี้ก็มีอะ ขี่บางทีไปบ้านเงี้ยแวะซื้อก๋วยเตี๋ยว ราคาค่าโดยสารให้เท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบพี่เขาขับเร็วบางทีแบบเรานั่งไม่ดีแล้วเหมือนแบบมันจะล้มลงไปอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่จังหวะเราด้วยอยู่ที่พี่เขาขับเร็วด้วยหลายๆอย่าง
บอกมึงอย่าขับไว้เลยบักปอบมึงเอ้ย
จากการที่เราได้สอบถามความคิดเห็นจากผู้ใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์มีถึง 90% ของผู้โดยสารที่ไม่พึงพอใจในการขับขี่ของวินมอเตอร์ไซค์และอีกกว่า 85% ของวินมอเตอร์ไซค์มักเจอกับปัญหาเกี่ยวกับผู้โดยสารคุยโทรศัพท์ขณะใช้บริการ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการรบกวนสมาธิในการขับขี่เป็นอย่างยิ่งเลยครับ และในวันนี้ครับเราก็ได้มาตามหาวินมอเตอร์ไซค์ย่านอโศกที่คุณนุ้ยเคยใช้บริการ และถูกเทกระจาดมาแล้ว จนในที่สุดเราก็ได้พบคู่กรณีของคุณนุ้ยครับ นั่นก็คือพี่จ้อนวินมอเตอร์ไซค์อโศกนั่นเองครับ
พี่จอนนี่คือวิ่งวินอโศกประจำเลย
อยู่แถวๆนั้นแหละครับ อยู่แถวๆย่านอโศกนั่นแหละ
แถวๆนั้น
ครับ
ขี่มานานยังพี่
ก็ประมาณ 10 ปีครับ
10 ปี
ครับ
ถามเลยตรงตัวเลยคู่กรณีเลย เจอไหมนุ้ย EFM ผมต้องทองอ่ะผมต้องทองตาโตๆอ้าวหัวละแอะแอะแอะ
ครับเจอที่ซอยคาวบอยครับ
ซอยคาวบอย
ครับ
และอาการเขาเป็นยังไง เวลาเขาขึ้นวินเขาขึ้นมอเตอร์ไซค์เรา
ก็พอขึ้นมาก็รู้สึกรับโทรศัพท์ครับ
รับอ๋อ
รับโทรศัพท์คุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กไปตลอดทางเลยนะครับครับ
แล้วไงอาการเขาเป็นไง
คุยจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กแล้วซอยตรงซอยคาวบอยรถจะติดมากนะครับ มัน รถนี่เต็มแล้วเราก็ต้องเลี้ยวซ้ายซอกแซกนะครับ
พี่ก็ต้องซอกแซกหาที่ไป
ใช่ซอกแซกแล้วเขาก็คุยแวกแวกแล้วเขาทรงตัวไม่อยู่นะครับ
อาการเขาแบบเวลาเขาซ้อนแล้วเขาจับพี่ยังไง
เหมือนใช่ใช่ใช่ครับเขาก็คือดูเหมือนเขาเก่งๆแล้วก็จับบ่านิดๆนะครับแล้ว
จับบ่าไว้อย่างนี้แล้วโทรศัพท์ไปด้วย
ใช่ใช่ครับ แล้วเขาแล้วก็
เอ๊ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อยู่อย่างนี้ตลอดทาง
ใช่ครับ
ในอารมณ์ตอนนั้นนะพี่รู้สึกไง
ครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำไมเขาต้องมาคุยตอนที่ขึ้นมอเตอร์ไซค์อะก็คิดอย่างนั้นทำไมไม่คุยตอนที่ไม่เรียกเราก็คิดไปอย่างนั้นนะครับ
ทำไมไม่คุยให้มันเสร็จๆไปแล้วค่อยขึ้น
ใช่ครับใช่ครับก็คิดทำยังไงดีเขาจะได้หยุดคุย
แล้วพี่ทำไง
พาเขาไปเทกระจาดในปั๊มเลยครับ
เทกระจาด พี่เดี๋ยวดิเดี๋ยวเทลงเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ครับเพราะเขาไม่หยุดพูดนะครับ
โอ้
คือ
คิดว่าทำไงเขาหยุด
ครับ ใช่คือที่เทลงนี่เพราะเป็นห่วงเขานะครับเนี่ย
อ๋อนี่คือพี่ทำเพราะพี่หวังดี
ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาพูดไปเรื่อยๆ
ใช่ครับอันตรายเดี๋ยวเขาทรงตัวไม่อยู่เดี๋ยวหลุดลงจากมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวรถวิ่งตามมาทับอีกใช่ครับใช่ครับ
รถทับอีก อ๋อนี่พี่กำลังจะบอกว่าพี่ทำเนี่ยเพราะพี่หวังดีกับเขา
ใช่ครับผมหวังดีต่อคุณนุ้ยเขานะครับเนี่ย
ไม่พี่หวังดีนี่พี่สะกิดคุณครับคุณ
จริงๆผมก็พยายามสะกิดแล้วนะครับแต่เขาไม่หยุดครับ
เขาก็ยัง
ใช่ครับพยายามทำอย่างนี้เขาก็ไม่หยุดครับใช่ครับปี๊กปี๊กอยู่อย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้อยู่ มันหนวกหูใช่ไหมพี่
แล้วการจราจรที่รถราติดๆเนี่ยถ้ามีคนมาพูดยิ่งใหญ่เนี่ยมันคืออารมณ์เราควบคุมรถใช่ใช่ใช่ไม่เครียดคือการควบคุมรถจะไม่ค่อยดีแล้วเขานั่งรถเกร็งเลยครับแบบเขาถ้าเป็นคนที่นั่งรถมอเตอร์ไซค์ได้ถูกต้องในเวลาเราเลี้ยว
มันเครียดอยู่แล้ว เขาก็จะไปตาม
ใช่เราโค้งปุ๊บเนี่ยผู้โดยสารต้องโค้งตามครับเอียงตัวตาม
เวลารถเขาโค้งขวาเนี่ยคนซ้อนต้องโค้งซ้าย
อ๋อเหรอฮะ balance เหรอ
ใช่มันถ่วงน้ำหนักกัน
ไม่พี่แต่พี่เทเข้าไปอย่างนั้นน่ะพี่ไม่กลัวหัวล้างข้างแตกขาหักไปเหรอ
อ๋อก็จะบอกคุณนุ้ยเขานะว่าผมปรารถนาดี
อ๋อที่ปรารถนาดี
ใช่ครับคือกลัวเขาหล่นลงจากรถผมเอาเขาไปลงกลางทางแบบนั้นดีกว่าดีคือไปลงตรงปั๊มจะดีกว่าคือถ้าลงกลางถนนนี่เดี๋ยวมีรถวิ่งตามมาทับเขาซ้ำอีกครับ
ยังยืนยันว่าสิ่งที่ทำกับนุ้ยไปเป็นความปรารถนาดี เททิ้งตรงปั๊มดีกว่านุ้ยจะทิ้งตัวเองกลางถนน
ใช่ครับ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับมีรถวิ่งตามหลังมาเยอะแยะเลยช่วงนั้น
โอ้โหแล้วเคยเจอเขาอีกไหม
อืม ก็หลังจากวันนั้นก็ไม่เห็นเขานะครับหลังจากวันนั้น
เขาเลิกขึ้นมอไซค์เลยพี่ นั่นหัวเราะอีก
โอ้เลิกกันเลย
เทเขาทิ้งยังมาหัวเราะอีก
ครับ
วันนี้ขอเคลียร์เลยเพราะเขาบอกว่าเขาเลิกขึ้นเลยเพราะกลัวโดนเทอีก
ครับ โอ้ครับ
วันนี้เขาไม่ได้มาคนเดียวนะพี่จอนเขามากับแก๊งสามช่า
ครับครับ อ๋อครับครับ
เขาจะมาเคลียร์กับพี่ด้วยเสียงเพลงงานนี้จะมีเคลียร์จะมีเทคืนหรือบางทีนุ้ยอาจจะมาตบพี่เลยก็ได้
ครับ ครับ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วพร้อมกับแก๊งสามช่าและนุ้ยเอฟเอ็ม
มาดูกันครับว่าการเจอกันครั้งนี้ของคุณนุ้ยกับพี่จ้อนวินมอเตอร์ไซค์คู่กรณีจะเป็นอย่างไรครับ
นี่ไงตัวนี้แบบหัวละแอะ พี่หัวละแอะ
อีลุงนี่เองนี่เหรอ
อีลุงนี่แหละ
เขาชื่ออะไรอ่ะ
จอน
รู้จักเขาปะเนี่ย
ครับคุณนุ้ยครับ
ทำไมพี่จ้อนทำกับน้องอย่างนี้
โอ้ผมเป็นห่วงครับวันนั้นน่ะ
เพราะความเป็นห่วงของพี่จ้อนแท้ๆที่ทำให้คุณนุ้ยต้องถูกเทกระจาดกลางปั๊มและดูเหมือนว่าการเจอกันครั้งนี้คุณนุ้ยจะประทับใจมากถึงขั้นชี้หน้ากันเลยทีเดียว
ทำไมพี่จ้อนทำกับน้องอย่างนี้
โอ้ผมเป็นห่วงครับวันนั้นน่ะ
เขาบอกเขาเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าพี่ทำนี้พี่ไม่ต้องเป็นห่วง
เขาบอกว่าเธอพูดโทรศัพท์พูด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 แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด เขาก็บอกแล้วว่าทำไมต้องมาคุยอะไรตอนนี้
น้องคุยงานแล้วน้องตกใจเพราะว่าการขับของพี่คืออะไรมันก็ขับมันเบียดรถไปหมดเลย ไอ้คันซ้ายก็มาคันขวาก็มาเราก็อ้ายตกใจ
เขาเครียดเข้าใจป่ะขับรถเขาเครียดอยู่แล้ว
ใจถึงนะเทกระเทยได้เลย
เทกระจาดเทกระจาด
เทกระจาดครับ
แล้วเขาย้ำว่าที่เขาทำไปทั้งหมด เขาหวังดีกับเธอ
ไม่ต้องหวังดี
ถ้าเป็นผู้ชายอกสามศอกก็ว่าไปอย่างนี่เทกระเทยทั้งแท่งเลย
ผมว่าเอาไปเทในปั๊มดีกว่าที่จะลงกลางทาง
เอาไปเทในปั๊มนี่นุ้ยหรือว่าขยะวะเนี่ยฮะ
ไม่ก่อนอื่นผมขอถามก่อนพี่จ้อนก่อนว่าปกติพี่จ้อนเนี่ยขับรถเท่าไหร่
ก็ไม่เร็วนะครับถนนโล่งก็ประมาณ80ครับ
80
และที่คุณนุ้ยซ้อนเนี่ยขับเท่าไหร่
คุณนุ้ยซ้อนนี่ขับประมาณ50ครับ
เฮ้ยก็ช้านะ
แต่ตอนที่เทเขาลงอ่ะพี่จ้องก็รู้ว่าเทลงแบบเขาไม่อันตรายแน่
ๆครับครับครับเทไม่อันตรายครับ
เดี๋ยว
ยังไง
สะบัดอย่างนี้
เขาบอกเขาค่อยๆเทแล้วนะ
ไม่พี่แม่สะบัดอย่างนี้
เหรอ สะบัดแรงใช่ไหม
สะบัดแรง
แล้วเขาบอกว่าเธอก็จ่ายตังค์เขาด้วยแล้วเธอก็รีบวิ่งเข้าตึกไปเลย
อาย
เขาอายเห็นไหมล่ะ
เขาคงคิดว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์คงเป็นบานาน่าโบ๊ทหรอมั้ง กะเทเลยอ่ะเทเทยอ่ะก็เรียกเทกระเทยอ่ะ
แล้วร้องกรี๊ดอ่ะ แล้วนี่คือรู้เปล่านุ้ยไม่กล้าขึ้นมอเตอร์ไซค์อีกเลย
โอ้เลยครับ
กลัวเจอพี่อ่ะกลัวโดนเทอีก
แล้วตอนนี้ ไม่กล้าเดินผ่านวินแล้ว
แถววินมีการคุยกันนะนี่เคยเจอไหมนุ้ย EFM มาขึ้นมาแล้วกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดทรงตัวก็ไม่ได้
ครับคุยครับเพื่อนเพื่อนเขาก็เล่าให้ฟังอยู่
เหรอ คนอื่นเขาพูดถึงนุ้ยกันไง
เขาก็บอกว่านี่ถ้าคนนั้นนะแบบผมทองหน่อยวิดไว้หน่อยเนี่ยเวลาไม่รู้ว่าทำไมเวลาขึ้นมอเตอร์ไซค์ปุ๊บต้องคุยโทรศัพท์ปั๊บ
นี่ไงนุ้ย
พี่จ้อนถ้าเกิดเป็นผมขึ้นอ่ะ ผมโทรศัพท์เหมือนกัน
เราถามด้วยเขารับเปล่า กลางวันแล้วรับกลางคืนยืนโบกหน้าอย่างนี้ โอ้ตบเกียร์ชนเลยล่ะ
นึกว่าเอเลี่ยน
แหมพงศักดิ์ใจเอื้อเฟื้อนี่ก็
เพราะฉะนั้นมันต้องเคลียร์ดิ
เคลียร์
ช่วงหน้ามาดูกันครับว่าแก๊งสามช่าจะเคลียร์ปัญหานี้อย่างไร
เพิ่งมารู้ตอนที่เรามาขึ้นวินเนี่ยว่าเราเป็นโรคการทรงตัวเสียเราย้ายไปซอยคาวบอยมอเตอร์ไซค์แล้วไม่พอใจเราก็เทน้องลงมาจากมอเตอร์ไซค์
เพราะเขาไม่หยุดพูดนะครับ
โอ้
คือจริงๆผมก็พยายามสะกิดแล้วนะครับแต่เขาไม่หยุดครับ
ปัญหาของคุณนุ้ยไม่ยากเกินความสามารถของแก๊งสามช่าแน่นอนนะครับ เพราะว่าในวันนี้เราได้คุณบ๊อบบี้จากวง3บาท50มาช่วยด้วยอีกแรงครับ
เดี๋ยววันนี้บ๊อบบี้จะมาไขปัญหาด้วยเสียงเพลง
เป็นความรู้สึกของนุ้ยเขา
ความในใจของผู้โดยสารที่ไม่สามารถทรงตัวได้ แต่ว่าอยากโทรศัพท์ไปด้วยอีก แล้วมีอาการโดนเทลงมาอีก
จริงๆไม่ต้องลองก็ได้ ขอจ้างดีกว่า
ว้าว
ร้องดีกว่าครับร้องเพลงดีกว่า
ใจเย็นค่ะคุณใจเย็นค่ะ
คุยกันได้ของนี้คุยกันได้เดี๋ยวฟังเพลงนี้อาจจะใจเย็นลงก็ได้ครับผมอ่ะฟังครับ
ทุกครั้งก่อนไปทำงานต้องทำใจทุกวันเจ็บปวดทุกครั้งกับวินมอเตอร์ไซค์ อยากถามพี่สักคำว่าหนุ่ยผิดตรงไหนแค่นั่งซ้อนท้ายร้องวิดไวมีนิดหนึ่งพี่ขับเร็วเกินอันตรายพี่แซงขวาไม่เคยเบรกรถสวนมาขับเข้าเลนเกือบชนเขาแล้วไงขอพี่วินจงอย่าลืมว่าหนุ่ยนั่งซ้อนไปไม่พอใจหนุ่ยยังไงก็บอกหนุ่ยได้นะอารมณ์พี่ไม่ดี หรือพี่ไม่อยากรับตุ๊ดเลย นิสัยหนุ่ยไม่ดี ใช่ไหมจึงไม่อยากรับหนุ่ยเลย ถึงหนุ่ยจะนั่งทางขาก็บอกหนุ่ยตรงๆอย่าใส่อารมณ์โดยการบิดรถมอเตอร์ไซค์ มาคุยกันสักนิดเกลียดหนุ่ยมากหรือไงแค่นั่งซ้อนท้ายการทรงตัวไม่ดี พี่ขับเร็วเกินอันตรายหนุ่ยเกือบตายไม่เบรกเทโค้งทีใจจะวายตกลงจะว่าไงขอร้องเลยบอกตรงเคลียร์ให้จบให้เข้าใจไม่พอใจหนุ่ยยังไงก็บอกหนุ่ยได้นะอย่าขับแบบนี้เลย
ขับแบบนี้เลย
รู้ไหมพี่ขับโคตรน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อย่าขับแบบนี้เลย
อย่าขับอย่างนี้เลย
หนุ่ยขอนะเพราะหนุ่ยกลัว
จัดเต็มครับวันนี้จัดเต็ม
ดีขึ้นไหมพี่ดีขึ้นไหม
ดีครับ
เข้าใจความรู้สึกเขาแล้วใช่ไหม
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อยากมีเพลงจะร้องให้คุณด้วยไหมมีไหม
มีไหม
ไม่มีครับ
มี
พี่มีเหรอ
ผมแต่งให้พี่เขาแล้ว
เมื่อกี้คุณบ๊อบบี้
ครับ
แต่งให้คุณนุ้ย ร้องให้คุณนุ้ยใช่ไหม
ครับ
แต่นี่คุณเท่งจะร้องเป็นตัวแทนร้องให้
ตัวแทนกับกลุ่มมอไซค์เลย พอเจอผู้โดยสารคนนี้ปั๊บร้องเพลงนี้เลยครับ ไปไป ไปลงนรกแล้วเธอที่รักฉันจะชนตูดเธอ ไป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  ไปลงนรกแล้วเธอที่รักฉันจะชนตูดเธอ เวลาของเธอหมดแล้วไปไปไป
ไปไปไปกันเลย
อะไรอ่ะ
อะไรฮะอันนี้คืออะไรฮะ
โมโห
โมโห
นี่คือจะไล่ชนตูดกันเลยเหรอ
ไปนั่งวินอื่นเลย
อ๋อเหรอ
เออ
พี่ต้นมา
มานี่เลย
พี่ต้นต้องมา นี่หนูนั่งไปนั่งมานะมองหน้าพี่จ้อนคับคล้ายคับคาเหมือนใครก็ไม่รู้อ่ะ
ใครฮะ
เหมือนใครก็ไม่รู้อ่ะ พี่จ้อน
ผมไม่ขี้เหร่ขนาดนั้นหรอก
ลอง
เพื่อนที่ วินบอกเหมือนกันจริงๆนะ
เนี่ยดูดิมันยังไง
ดูให้ดี พี่หม่ำเนี่ยจากพี่หม่ำจากเอ้ยโทษพี่หม่ำด้วย
พี่หม่ำนี่พี่หม่ำพี่จ้อน
แก๊งสามช่าได้ใช้เสียงเพลงในการแก้ปัญหาครั้งนี้ไปแล้วนะครับช่วงหน้ามาดูกันครับว่าคุณนุ้ยและพี่จอนจะเคลียร์กันได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
อันตรายนุ้ยเกือบตายไม่เบรก
บทเพลงที่แก๊งสามช่าและคุณบ๊อบบี้ที่แต่งมาเพื่อคุณนุ้ยและพี่จ้อนนั้นมาดูกันครับว่าจะทำให้ทั้งคู่นั้นหมดปัญหาคาใจกันได้หรือไม่ไปชมกันครับ
อ่ะเคลียร์กันไปแล้วต่างฟงต่างฝ่ายเนี่ยบอกกันด้วยเสียงเพลงไปแล้วอ่ะไหนๆคุณมายืนกันตรงนี้เลยยืนข้างกันอยู่อย่างนี้เลยในฐานะคุณเป็นผู้โดยสารคุณมีอะไรอยากจะบอกคนขับวินมั่ง
จริงๆก็ไม่ได้ฝากถึงพี่คนเดียวบอกกับทุกๆคนด้วย
วินมอเตอร์ไซค์ทุกคน
วินมอเตอร์ไซค์ทุกคนด้วยก็จริงๆแล้ว คือเป็นคนที่นั่ง แล้วมันเกรงจริงๆด้วยความที่เราไม่ชินแล้วก็ไม่ถนัดกับการ นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยนะฮะก็ มันก็อาจจะมีผิดพลาดกันได้บ้าง
เข้าใจหน่อย
เข้าใจน้องด้วย นะฮะ
แล้วเรื่องโทรศัพท์อ่ะ
เรื่องโทรศัพท์ก็ไม่โทรละ
จะได้เลิกร้องกรี๊ดไง
วันนั้นงานมันมาจริงๆ
แต่ว่า
ก็รับหน่อย
เอาไว้ก่อนเดี๋ยวโทรกลับก็ได้
จริงๆแล้วอยากจะบอกคุณนุ้ยว่านั่งรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยหรือว่าขับรถยนต์เนี่ยอย่าโทรศัพท์อันตรายมากนี่ถือว่าอันตรายถึงชีวิตเลย
นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์มือเดียวเกาะเอวก็อันตรายแล้วความจริงต้องเกาะให้กระชับหน่อย
พี่จอนเนี่ยอยากพูดกับคุณนุ้ย
ครับก็กราบขอโทษขออภัยนะครับที่วันนั้นที่อาจจะพาไปเทแต่จริงๆแล้วก็ด้วยความเป็นห่วงแล้วก็ บางทีรถมันติดบางทีอารมณ์มันก็จะพาไปมั่งแต่ว่าจริงๆก็คิดว่าจะไม่ให้มีอีกนะครับเรื่องแบบนี้
พี่จอนยอดคนแล้วเทเทย
ก็คือ ก็คืออยากจะฝากถึงผู้โดยสารทุกท่านด้วยจริงๆนะครับว่าเวลานั่งมอเตอร์ไซค์นี่อย่าเกรงไม่ต้องเกรงนะครับคือหรือว่าถ้าเห็นถ้ากลัวจริงๆเวลาขี่คนขับขี่เร็วๆเนี่ยก็บอกเขาได้นะครับน้องๆไม่ต้องขี่เร็วไม่ต้องขับช้าๆไม่ต้องรีบบอกเขาได้นะครับตอนหลังก็บอกเขาเลยบอกพี่ไม่ถนัดนั่งมอเตอร์ไซค์พี่เกรงอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถบอกโซเฟอร์ได้เลยบอกเบาๆเบาๆไม่ต้องไปเร็ว
คุยกันได้คุยกันเลย
คุยกันได้คุยกันเลย
แล้วก็วินมอเตอร์ไซค์บางวินนะผมต้องบอกนะผมเจอมากับตัวแล้วนะครับบางทีผมไปตอนนั้นผมไม่รู้จักซอยทองหล่อก็ขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ให้ซอยทองหล่อรู้ไหมเขา พอจำได้ไปหลงทางทีนี้หลงทางมันก็เลยจ้างแท็กซี่นำอีกคันหนึ่ง
มันต้องทำอย่างนี้สิ
ผมเสีย2ต่อ เสียค่าแท็กซี่อีก280เสียค่านี่อีก140อ่ะ
อันนั้นอย่าโทษเขา อย่าโทษเขา
ให้โทษใคร
เราโง่ เรา
มันไม่รู้ไงไปถามมันก็ถามใครก็ไม่รู้ไงซอยทองหล่อไงมันก็ฉลาดนะวินมอเตอร์ไซค์ไว้งั้นเป็นไรพี่เดี๋ยวจ้างแท็กซี่ให้นำหน้าไป
แล้วถ้าเกิดมันจ้างแท็กซี่คันนั้นไอ้แท็กซี่คันนั้นก็ไม่รู้ไอ้แท็กซี่คันนั้นไปจ้างอีกคันนึงนำหน้ามันล่ะ
ก็ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ได้เคลียร์กันถามหน่อยนุ้ยถามจากใจเลยต่อไปจะกล้าขึ้นวินอีกไหม เนี่ยวันนี้มาลองคุยกันแล้วมารู้แล้วว่ายังไง
ชั่วโมงเร่งด่วนก็ต้องไป
เนาะก็ยังไงเขาช่วยเรา
พี่วินทุกๆวินด้วยรับด้วย
รับนุ้ย
รับด้วยแต่ว่า
บริการครับ
นะ
เดี๋ยวจะซ้อมฝึกซ้อมกันนั่งมอเตอร์ไซค์
นะบอกวินนะต่อไปนุ้ยเรียกรับด้วยนะ
ครับเดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆที่วินถ้าเจอคุณนุ้ยมาให้รีบรับคุณนุ้ยหน่อยคุณนุ้ยอาจจะมีงานด่วน
แล้วอย่าไปเทเขาทิ้งกลางทางอีก
ไม่เทไม่เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆครับคุณนุ้ยรับปากแล้วเนี่ยครับบอกจะไม่โทรแล้ว
อ่ะวันนี้นะก็ถือว่าเคลียร์กันแบบสวยงามนะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับนะพี่คนแรกเลยบ๊อบบี้3.50 บาท และวันนี้แขกของเราทั้งสองคนค่ะที่มีปัญหาแล้วก็เป็นคู่กรณีแต่วันนี้แหมเคลียร์กันเรียบร้อยอ่ะคุณนุ้ย EFM ค่ะและพี่จ้อนวินอโศกค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
จับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยจับมือกันหน่อยทางโน้น
และในที่สุดแก๊งสามช่าก็ทำให้คุณนุ้ยและพี่จ้อนวินมอเตอร์ไซค์ตกลงเคลียร์ปัญหาคาใจกันได้ด้วยดีครับ
มีปัญหาคนนี้
โอเคนะครับมอเตอร์ไซค์รับจ้างยินดีบริการครับ
โอเค
เดี๋ยวไปเยี่ยมที่วินเดี๋ยวไปเยี่ยมที่วิน
เรียบร้อยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมที่บ้านทางบ้านคุณมีปัญหากับใครคุณอยากจะเคลียร์กับใครแหมคาใจเหลือเกิน
น้องๆก็ได้นะ ถ้าใครคาใจเลยบอกเลยมารายการเราเลยถ้าคาใจกับใครคาใจกับคุณครูคาใจกับผอ.คาใจกับเพื่อนร่วมงานคาใจกับคนขายอาหารในโรงอาหารมาคุยกัน
มาเลย เดี๋ยวเรารับเคลียร์
ได้หมดนะได้หมดนะ
แล้วเคลียร์ทุกปัญหาวันนี้เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่า ยังกล้านั่งวินอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ให้นุ้ยกลับบ้าน ด้วยพี่จ้อนขี่มอไซค์ไปส่ง
อะไรนะ
ให้นุ้ยซ้อนมอไซค์พี่จ้อนกลับบ้านเลยเอาล่ะก่อนที่จะกลับบ้านกันไปค่ะวันนี้ขอบคุณ Toyota Hilux Vigo Champ ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าอัญชวิกานะคะเครื่องประดับจากพอชค่ะแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าค่ะ 16:15 น.กับขบวนการสามช่าทุกปัญหาแก้ไขได้ด้วยเสียงเพลงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถึงนุ้ยจะนั่งทางขาก็บอกนุ้ยตรงๆอย่าใส่อารมณ์โดยการบิดรถมอเตอร์ไซค์ มาคุยกันสักนิดเกลียดนุ้ยมากหรือไงแค่นั่งซ้อนท้ายการทรงตัวไม่ดี พี่ขับเร็วเกินอันตรายนุ้ยเกือบตายไม่เบรกเจโค้งทีใจจะวายตกลงจะว่าไงขอร้องเลยบอกตรงเคลียร์ให้จบให้เข้าใจไม่พอใจนุ้ยยังไงก็บอกนุ้ยได้นะอย่าขับแบบนี้เลย
ขับแบบนี้เลย
รู้ไหมพี่ขับโคตรน่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
อย่าขับแบบนี้เลย
อย่าขับอย่างนี้เลย
นุ้ยขอนะเพราะนุ้ยกลัว
อาทิตย์หน้าพบกับคุณก๊อฟเบญจพลและช่างแต่งหน้าสุดแสบ
อาการเขาเป็นไงมิกกี้เวลาเขาแต่งหน้าเขายังไง
พ่อเปิดผมนิดนึง มิกกี้นี่แต่งไม่ถนัดเลยนะครับพ่อขานะนี่พ่ออุ๊ยตายแล้วนี่พ่อ ปากพ่อแห้งอ่ะ ไม่เอาไม่เอามานี่มานี่ เดี๋ยวใส่นิดนึงนะคะคุณพ่อ ถ้ามึงถอดมาได้อย่างนี้แล้วมึงใส่กลับไปแบบเดิมเลย
มาเลยอีก๊อฟมึงมาเลย มึงมาเจอพวกกู
ตอนนี้มันเหมือนไม่ใช่รายการขบวนการสามช่ามันเหมือนไทยไฟอะไรสักอย่าง
แล้วต่อยกัน
ต่อยกับฝรั่งอ่ะใช่